ใครชอบแนว กระบะเลโทรนะครับ คันนี้มีประวัติศาสตร์อันยาวนานแล้วก็ รูปทรงเขาเรียกว่า performance รอบตัวนี่ยังอยู่ในสภาพที่เรียกว่าเอาไปขับได้เลยหล่อสะอาดจริงๆนะครับ ตัวนี้คือไอ้หน้าหนูครับผม ไอ้หน้าหนู Nissan Patrol นะครับ G60 นะครับ คันนี้ปี 1976 นะฮะ ของนิสสัน รูปทรงมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ ไม่ซ้ำกับจี๊ปไม่ซ้ำกับมิตซูบิชิ หล่อคลาสสิก เจ้าของดูแลมาดีซะด้วยนะครับ คันนี้แม่ อ๋อ นี่ภาพนี้สภาพเดิมก่อนทำสี อ๋อ ไม่ใช่เงาสะท้อน สะอาดขับแล้วมีเอกลักษณ์นะคันนี้คุณขับออกไปไหนเนี่ยคุณ โอ้ภายในสะอาดว่ะ นี่เก็บงานมาครบนะขับอย่างเดียวนะ ขับไปไม่ต้องอายรถใหม่ป้ายแดงนะรถใหม่ป้ายแดงไม่มีปัญญาหาได้อย่างคุณคันนี้ผมว่ามีไม่ถึง10คันในเมืองไทย ยิ่งถ้าได้สภาพอย่างนี้นะครับ ใครนิยมเล่นรถแนวนี้นะ มีเวลาให้กับมันหน่อยนะ มันไม่ได้จุกจิกงี่เง่านะรถเนี้ยนะฮะ โหผมว่าโคตรโคตรเท่มีเอกลักษณ์เลยนะครับ สนใจติดต่อไปนะครับ คันนี้เป็นหนึ่งคันที่หายากและน่าเก็บมากใช้งานได้ด้วย รถโฟร์วิลเหล็กแข็งเครื่องทนทานโชคดีครับผม